วัดหนึ่ง อยู่กลางทุ่งในเขตจังหวัดลพบุรี มีชายหนึ่งเหม็นสาบเหม็นสาง หิ้วย่ามระวะ มาถึงวัดนั้น มากราบไหว้สมภาร และเจรจาถวายสมภารว่า ข้าพเจ้าเดินทางมาไกล จะเดินทางกลับบ้านก็ไกล ขอพักผ่อนที่วัดนี้สักเจ็ดราตรี ท่านสมภารเห็นว่า ตาเฒ่าคนนี้ เหม็นสาบเหม็นสางก็จริง แต่พูดจาคมคายดี ก็อนุญาตให้พักได้ถึงเจ็ดวัน ไม่เป็นไร แต่ทายกค้านว่า คนนี้อย่าให้พัก คงเป็นขี้ยาติดเหล้าเมากัญชา กลัวจะลักของที่วัด สมภารก็ให้พัก วันนั้นเขาทำบุญกัน สมภารก็บอกให้โยมหาข้าวปลาอาหารมาให้คนที่มาขอพัก ญาติโยมไม่เห็นด้วย สมภารก็เอาสำรับไปให้ทานทุกวัน เวลาครบเจ็ดวัน ก็ขอลาสมภารเดินทางกลับ สมภารก็ไปส่งหลังวัด เพราะวัดนี้มีทุ่งนากว้างใหญ่ ตาเฒ่าก็กล่าวว่า ท่านสมภารมีอัธยาศัยดีมาก ผมเดินทางมาก็ไม่มีอะไรขอฝากของขวัญไว้ ขอกราบเรียนว่า ถ้าจะทำอะไร ก็ทำภายในสี่ปี ทำให้เรียบร้อย ท่านจะต้องจากวัดนี้อย่างแน่นอน บอกแล้วก็มอบย่ามละวะให้แก่สมภาร สมภารก็ไม่ทราบว่าอะไร ตาเฒ่าก็ขอลาเดินทางต่อไป สมภารคลี่ย่ามออกมา ก็มีหนังสือตัวขอม บอกเหตุการณ์ว่า มักกะลีผลทั้งสองผลนี้ ข้าพเจ้าได้มาจากป่าหิมพานต์ เป็นของฝากของขวัญให้สมภารไว้ที่นี่ และบอกเหตุการณ์ไว้ในหนังสือนั่นอีก สองสามบรรทัด สมภารเห็นว่าเป็นของอัศจรรย์ ก็เรียกโยมในวัดออกมา ให้รีบตามตาเฒ่าไป พอตามออกมา ตาเฒ่าก็หายไปแล้ว ที่นอนที่เหม็นนั้นกลายเป็นควันธูป ควันเทียน น้ำมันจันหอมอบวัด ต่อมาสมภารก็สร้างกุฏิกรรมฐานสี่ปี ก็ถึงแก่มรณภาพ ตามที่ตาเฒ่าบอก สมภารนี้ ท่านบวชสองหน หนที่หนึ่งบวชแล้วสึกไป มีลูกแล้วบวชใหม่ อาตมาก็เลี้ยงลูกท่านไว้ตอนที่อยู่วัดให้เรียนหนังสือ และให้บวชเรียน แต่งครอบครัวให้เสร็จ ลูกก็ไปทำศพหลวงพ่อเขา ทำศพเสร็จแล้ว ลูกชายก็มอบของนี้ให้แก่ลูกชายของเขา ลูกชายก็นำมาฝากอาตมาไว้ รวมเป็นทั้งหมดแปดปี ยังใหญ่อยู่ อาตมาก็ไม่เคยบอกใคร เพราะเรารู้เหตุการณ์จากที่ศรีลังกาแล้ว ตามที่พระสิงหนได้บอกเล่า อาตมาก็เก็บไว้ พอดีไปบรรยายธรรมะที่ตึกสว ชั้นสองที่วัดบวร ในรายการของคนพ้นโลก นักศึกษากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ปลดเกษียณ ก็ลุกถามปัญหากัน นักศึกษาก็ถามว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม อาตมาก็ตอบด้วยเหตุผล ถามว่าป่าหิมพานต์มีจริงไหม อาตมาก็ตอบด้วยเหตุผล ซักไปเรื่อย ถึงป่าหิมพานต์ เข้าในต้นมักกะลีผล ก็ลืมตา บอกมักกะลีผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นักศึกษาถามว่า ท่านมีหรือ จึงพูดถูก บอกมีสิ เขาเลยตามมาดูกัน จึงได้เกิดขึ้นดังนี้ มักกะลีผลลูกใหญ่ๆ ก็ย่อส่วนลงไปไม่เหมือนคน มันเป็นดอกไม้ มันก็เหี่ยวลงไปย่อส่วนลงไปตามลำดับ อภินิหารมักกะลีผล สำหรับมักกะลีผล มีอภินิหารสองประการ อาตมาเก็บไว้ก็ร่ำลือกันมากมาย คุณนายโสภา เป็นภรรยาของท่านนายอำเภอ จังหวัดจันทบุรี เป็นลูกศิษย์กรรมฐานที่วัดนี้ เขารู้เรื่องนี้ดี พร้อมกับนายแพทย์หลายนาย บ้านคุณนายโสภาต้องการทำบุญบ้าน ที่เขตจังหวัดจันทบุรี กับระยองต่อกัน นิมนต์อาตมาไปฉันเพล นายแพทย์บอกว่า กรุณาเอามักกะรีผลไปด้วย ผมจะวินิจฉัย เพราะมาวัดไม่เคยพบท่าน ก็ตกลง อาตมาก็คิดว่าจะไปดีหรือไม่ดี ก็ตกลงว่าไป เอามักกะรีผลใส่พานแล้ว เอาผ้าขาว ห่อใส่รถก็ออกจากวัดอัมพวันหนึ่งโมงเช้า พอนั่งรถแล้วหลับไปเลย ถึงจังหวัดระยองสองโมงเช้า หนึ่งชั่วโมงถึงบ้านเจ้าภาพ รออีกตั้งหลายชั่วโมงสวดมนต์ฉันเพล นี่มันเรื่องอัศจรรย์ เรื่องที่สอง โยมชาญกรศรีทิพา พบเรื่องนี้แล้ว ก็บอกว่า ผมทำบุญวันเกิดที่วัดศรีบุญเรือง กรุงเทพมหานคร ถ้าใครเอามักกะรีผลไปด้วย ลูกผมกลับจากอเมริกาขอดูหน่อย ตกลงอาตมาก็ใส่ย่ามเดินทางไป ไปถึงวัดศรีบุญเรือง ก็มีท่านเจ้าคุณหลายท่านที่มานั่งอยู่บนกุฏิสมภาร แต่ไม่มีใครทราบ ทราบแต่โยมชาญก่อนศรีทิพาคนเดียว ไปนั่งสักพัก มีเสียงประหลาดดังออกมาจากย่ามอาตมาเป็นเพลง หลองเพราะ สมภารวัดนั้นได้ยินคนเดียวคือ พระครูศรีปริยัติคุณ ถามว่า หลวงพ่อเอาเทปมาด้วยเหรอ แม่ร้องเพราะจัง อยากดูหน่อย อาตมาบอกเทปที่ไหนเล่า ผมไม่ใช่พระมีเทป ไม่ยอมเชื่อ อาตมาก็ว่านี่ยังไงกัน ก็พยายามเก็บ สมภารก็จะมาขอดูย่าม พอดีเกิดอัศจรรย์ อาตมาปวดท้องจะต้องไปถ่าย อาตมาก็เอาย่ามไปด้วย สมภารบอกว่า อย่าเอาย่ามไป ส้วมอยู่ไกล เอาไว้นี่แหละ อาตมาก็ลืมไปเอาย่ามไว้ ก็เดินไปถ่าย สมภารก็เกิดไปงัดย่ามมา เพราะเพลงมันร้องเพราะ เลยเปิดมา ผลสุดท้ายก็นั่งเป็นกลุ่มเลย ก็โทรศัพท์ไปทางบ้าน ให้มาดูกันใหญ่ วันนั้นไม่ได้สวดมนต์ทำบุญวันเกิด เจ้าคุณวัดโพ วัดป่าโมก เจ้าคุณหลายเจ้าคุณก็ไม่เคยเห็น วันนั้นอยู่กันจนค่ำ มีอัศจรรย์อย่างนั้น ขอสรุปไว้ เวลาต่อมาก็หมดละลายไปในที่สุด อธิษฐานจากประเทศศรีลังกา มาสู่ประเทศไทย มาได้นะ ดังที่กล่าวแล้วโดยวิธีนี้ จบเรื่องมักกะลีผลไว้เท่านี้ หมดอายุพระศาสนาหนึ่ง ต้นมักกะลีผลโดยเนรมิต กับบรรณศาลาจะหายวับไปกับตา สอง พระบรมธาตุจะมีฐานบอกไว้ชัด คนที่ไม่มีประสบการณ์ เขาจะไม่เชื่อ คนที่เห็นมากับตา รู้มาอย่างนี้ ก็ต้องยอมรับเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่นคงจะไม่เชื่อแน่ เพราะไม่เคยเห็น อาตมาถ้าไม่เห็นก็ยังไม่เชื่อ แล้วก็เอาดินมาสามห่อ ที่ประเทศศรีลังกา กลับมาก็กลายเป็นพระธาตุ นายแพทย์ศิริราช ขอผ่าดู ก็เป็นไส้คนทั้งหมด ผ่าแล้ว เอากล้องใหญ่ถ่าย มีหัวใจ มีไส้ ปอด พุง เป็นคนเสียหมด เวลาหกโมงเช้า มันจะเริ่มบาน พอหกโมงเย็นมันจะหุบ มีกลีบเหมือนกลีบบัว ก็จะหุบเอาห้าคนเข้าไว้ และเช้าจะบานขึ้น เจ็ดวันหล่นหมด หล่นไม่หลับตา ลืมตาแจ๋วเลย